นโยบายหนึ่งที่ชัดเจนที่สุดจะไปหารื้อสัญญาใจกลางเมืองหลวงออกไปโดยเฉพาะ สิบเอ็ด สิบสอง แปลงใหญ่ให้ได้ตอนนี้ได้สั่งการให้มีการปรับเปลี่ยนการคิดวิธีการบริหารจัดการสินทรัพย์ใหม่ และกำลังรีวิวในส่วนที่เป็นสัญญาเช่าที่ใกล้จะหมดสัญญาภายใน หนึ่งถึงสอง ปีใหม่ทั้งหมดเพื่อดำเนินนโยบายตามแนวทางที่รัฐมนตรีว่าการสั่งการไว้ไปรื้อจัดการเพื่อเปิดประมูลใหม่เพื่อเจรจากับเขาว่าจะเป็นเช่นไรตอนนี้นโยบายหนึ่งที่ชัดเจนที่สุด จะไปหารื้อสัญญาใจกลางเมืองหลวงออกไปโดยเฉพาะ สิบเอ็ด สิบสอง แปลงใหญ่ให้ได้
ค่ะ
สิบเอ็ด สิบสอง แปลงใหญ่นั้นอยู่ที่ไหนบ้างคุณรู้ไหมหนึ่ง ย่านถนนรัชดาภิเษก สอง ย่านพหลโยธิน
อืม
ย่านจตุจักรตลาดอตกบริเวณหัวมุมอะ ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดแปลง
ค่ะ
ย่านสถานีแม่น้ำสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดไร่ และที่ดินย่าน อาร์ ซี เอ ที่จะหมดสัญญาภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ดินของการรถไฟที่หัวหิน สนามกอล์ฟ ที่เป็นต้นแบบของประเทศไทยสนามกอล์ฟหัวหินห้าร้อยไร่ที่พี่ลมภักดีเขาเช่าอยู่ ที่จะรื้อ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นสิ่งที่เขารื้อสัญญาตอนนี้อื้ออึงกันอยู่อยู่ที่นี่ อยู่ที่ถนนรัชดาภิเษกนี่แหละครับ
นึกภาพไม่ออกคุณผู้ชมนึก เอส ซี บี ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่
ครับ
ไล่ลงมา
ต้อง เลยจากไทยพาณิชย์ไปมันเป็นที่ดินเวิ้งอยู่ปัจจุบันเป็น
ห้าแยกลาดพร้าวตรงนั้นเออไม่ใช่ขออภัย
ไอ้ ไอ้รัชวิภา
อ่ารัชวิภา
ตรงนั้นแหละครับลากยาวก็ไปเรื่อยๆ เอส ซี บี นี่ก็เช่าที่การรถไฟ
ค่ะ
เลื้อยไปผ่านศาลอาญา
อืม
เลื้อยไปผ่าน
สุทธิสารเส้นนั้นอะไปเรื่อยๆเลยใช่
ตัดสุทธิสาร ไปจบโน่นแหละครับสมัยเดิมรุ่นผมก็เรียกเยาฮันครับ
Fortune Tower Fortune Tower
เขาเรียก Fortune Tower
ใช่
ทะลุไปถึง อาร์ ซี เอ ครับเขาจะนำล่องรื้อสัญญาเหล่านั้นครับและสัญญาเหล่านั้นค่าเช่าเป็นเช่นไร ผมไปดูค่าเช่าคุณวิลาสินีคุณรู้ไหม
ค่ะ
ในค่าเช่า หกพัน กว่าสัญญาต่ำกว่า หนึ่งแสน บาท
หืม
มี ห้าพันสามร้อย กว่าสัญญา หนึ่งแสน บาทถึงหนึ่งล้านบาทมีห้าร้อยสามสิบสองสัญญา สัญญาหนึ่งล้านบาทขึ้นไปมีหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าสัญญา ดอดต่อสัญญากันไปแล้ว สี่พันสามร้อย สี่พันเจ็ดร้อย กว่าราย เหลือที่กรุงเทพที่ต้อง พิจารณาในการต่อสัญญาอีก หนึ่งพันสามร้อย กว่าสัญญา
ถ้ามีตังค์จะไปเช่าที่ดินรถไฟบ้างนะคะเนี่ย
ประธานบอร์ดของรฟท.บอกว่า ตอนนี้ได้สั่งการให้มีการปรับเปลี่ยนการคิดวิธีการบริหารจัดการสินทรัพย์ใหม่ และกำลังรีวิวในส่วนที่เป็นสัญญาเช่าที่ใกล้จะหมดสัญญาภายใน หนึ่งถึงสอง ปีใหม่ทั้งหมดเพื่อดำเนินนโยบายตามแนวทางที่รัฐมนตรีว่าการสั่งการไว้ไปรื้อจัดการเพื่อเปิดประมูลใหม่เพื่อเจรจากับเขาว่าจะเป็นเช่นไร มาดูแปลง ที่เป็นขุมทรัพย์ เขาเรียกขุมเป็นทองคำฝังเพชร
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบสี่แปลงหนึ่งร้อยแปดสิบหกไร่
ค่ะ มี เอส ซี บี สำนักงานใหญ่ตรงนี้จุดตัดวิภาวดีรัชวิภานี้ต่อสัญญาไปแล้ว
ต่อสัญญาไปแล้วใครอยากรู้ว่าต่อสัญญาและใช้จ่ายเท่าไหร่ง่ายนิดเดียวครับ ไปดูที่ annual report ของไทยพาณิชย์ก็จะพบว่าค่าสัญญาเช่า
ที่ดิน
ที่ดินอยู่ในต้นทุนนั้นครับ และเป็นต้นทุนที่ว่ากันว่าเหมาะเจาะเหมาะสม ที่ดินต่อไป
บางกอกไนท์บาซาร์เก้าไร่ตรงนี้รัชดาลาดพร้าวนะคะสัญญาก็หกสองถึงเก้าสองอะพี่โอเพราะว่าสามสิบปี
อืม
อืม
เขาว่ากันว่าที่ดินตรงนี้เก้าไร่เนี่ยบางกอกไนท์บาซาร์ จะเป็นหนึ่งในแปลงที่จะมีการลื้อกันใหม่ครับ ภายในปีนี้
ค่ะ
นี่เป็นจุดหนึ่ง จุดต่อมา
ที่จอดรถของโรงแรม The Emerald ค่ะ
เห็นฮะ
แล้วก็ที่จอดรถของโรงแรมเจ้าพระยา
ด้านหน้าไง
ค่ะ
อย่าไปถามว่าค่าเช่าที่จอดรถตรงนี้ราคาเท่าใด ย้อนกลับไปใหม่ ที่ดินที่เช่า สัญญาต่ำกว่า หนึ่งแสน บาท มี ห้าพันสามร้อยสิบห้าสัญญา
ห้าพัน กว่าสัญญา อืม
หนึ่งแสน บาทถึงหนึ่งล้านบาทมีห้าร้อยสามสิบสองสัญญา หนึ่งล้านบาทขึ้นไปหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าสัญญา มันจะอยู่ใน ห้าพัน อยู่ในห้าร้อยสามสิบสองสัญญาหรืออยู่ในหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าสัญญา ใครไปตรวจสอบแทนผมทีเถอะ
ยังไม่หมดนะคะเพราะว่าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่สัญญาที่บอกไปยังมีที่จอดรถศูนย์การค้าเดอะสตรีทตรงนี้สิบหกไร่
อ่า
อืม
เขาว่ากันว่าปริมาณรถกับปริมาณรายได้ไม่สัมพันธ์กัน คุณเอารถไปจอดที่เดอะสตรีทคุณคิดค่าเช่าชั่วโมงเท่าไหร่
เออ เออ โอ้โหมีต่ำๆก็โดยมาตรฐานทั่วๆไปชั่วโมงก็สี่สิบบาทห้าสิบบาทเพิ่มชั่วโมงละยี่สิบบาทเป็นต้น
อืม
อ่าแต่อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะที่นี่
วันหนึ่งเป็นกี่วันหนึ่งกี่กี่กี่หมื่นคันกี่แสนคัน
อันนี้ไม่ทราบจริงๆอ่ะเราไม่ได้ไป
เอกชนลงทุนลง สร้างอาคาร
อืม
และเก็บค่าเช่ารถและจ่ายค่าที่ดิน
ค่ะ อันนี้เป็นเต็นท์รถศูนย์วัฒนธรรมนะคะ
เต็นท์รถ ไอ้นี่ลื้อสัญญาอยู่เห็นไหมที่ลื้อกันอยู่ตรงนี้ผิดสัญญา
เออเขาบอกว่าผิดสัญญาไล่เลยมีอาคารเสริมทรัพย์เจ็ดไร่นะคะบริษัทไทยวัดเคหะบริษัทพัฒนาที่ดินอันนี้สัญญาหกห้าถึงปีแปดห้า
ต่อมา อืม
นะคะแล้วก็มีโพไซดอนอีกสิบห้าไร่ต่อสัญญาสามสิบปีเดิมเนี่ยคือจะหมดสัญญาปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
โพไซดอนกลายเป็นหนึ่งใน Talk of the Town กันอยู่ตอนนี้ โพไซดอน กำลังเจรจาขอต่อสัญญาออกไปโดยจะปรับ อาบอบและนวด มาเป็นโรงแรมครับ สูงทั้งหมด สิบเอ็ด กว่าชั้น ปัจจุบัน โพไซดอนจ่ายเงินให้กับรฟท.จากค่าเช่า ที่เช่ามาจากเจ้าของเดิมนั่นแหละ สัญญาใหม่ไอ้สัญญาเดิม
สัญญาเดิมเนี่ยคือตั้งแต่ปี สามสิบเจ็ด ละแล้วก็จะหมดปี หกสิบเจ็ด สามสิบ ปีเนี่ยค่าเช่าอยู่ที่ สี่แสน บาท
ย้ำอีกที
สี่แสน บาทค่ะ ค่าเช่า ทีนี้ถ้าหากต่อสัญญาออกไปอีก สามสิบ ปี หกสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเจ็ด เนี่ยเขาก็ไปคำนวณและให้บริษัท เอกชนเนี่ยไปสำรวจมา ก็บอกว่าจะต้องมีการจ่ายค่าตอบแทนให้กับรฟท.ก็คือ สองร้อย ล้านบาท ในปีแรกจ่าย สี่สิบ ล้าน แล้วก็ปรับเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ สาม ปีค่ะ
นี่คือข้อเสนอของเอกชนที่โพไซดอนครับโพไซดอนมีที่อยู่กี่ไร่ สิบสองไร่ ข้อเสนอของเอกชนขอต่อสัญญาไปอีกสามสิบปีแลกกันกับ จ่ายค่าเช่าค่าตอบแทนให้รฟท.สองร้อยล้านบาทปีแรกสี่สิบล้าน หลังจากนั้นก็แครี่เข้าไป
ค่ะ
คุ้มไม่คุ้ม นี่คือหนึ่งในที่ดินที่เขาพูดคุยกันหนักหน่วงที่สุดคุณวิลาสินี
ค่ะ
มาดูเฉพาะค่าเช่าที่ดินบริเวณถนนรัชดาภิเษกเนี่ย ที่ผมบอก ตลอดแนวนะ
ค่ะ
เดอะสตรีท
อืม
ลานจอดรถหนึ่งลานจอดรถสองเลื่อยมาที่โพไซดอนเลื่อยมาที่อาคารต่างๆและเลื่อยมา เอส ซี บี ยันจด ปลายทางจดจรดวิภาเนี่ยเจ้าสัวเนี่ย
ค่ะ
รายหนึ่งเนี่ยคว้าที่ตรงนั้นไว้อยู่ อย่าบอกว่าเจ้าสัวคนไหน ปีหนึ่งปีหนึ่งรฟท.ได้ค่าเช่าย่านรัชวิภารัชดาภิเษกแค่
สองร้อย ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ ที่เยอะขนาดนั้นได้ สองร้อย ล้านบาท
คุณมาดูนี่นี่คือราคาตลาดครับ ห้วยขวางดินแดง ราคาประเมินเท่าไหร่
ต่อตารางวานะคะคุณผู้ชมคะนี่คำนวณมาให้ สามแสน บาทต่อตารางวา
นี่คือราคาซื้อขายที่ดินราคาประเมิน
อยู่ที่ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อตารางวาค่ะ
บางกอกในบาซา
ที่ดินตรงนั้นขาย ห้าแสน บาทต่อตารางวา
เอส ซี บี
ที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของ เอส ซี บี ตรงนั้นเนี่ยประเมินแล้วน่าจะขายได้ ห้าถึงหกแสน บาทต่อตารางวาค่ะ เห็นมูลค่าชัดเจน
แล้วทำไมรฟท.ได้สองร้อยล้านบาท บอกว่า บริหารจัดการสมบัติเจ้าคุณปู่ไร้ประสิทธิภาพครับ